ลูกโตจริงๆลุงเพลิน ลูกอะไรลุงเพลิน
ครับผม ลูกมะเขือครับ
มะเขือ มะเขือลาย
มะเขือลาย
ปลูกใส่กระถางนะนี่
ครับผม
โอ้ปลูกใส่กระถางลูกดกเห็นกี่ลูกกี่ลูกแล้วเนี่ย
โอ้
หนึ่งสอง
สามสี่ลูก
โอ้ สี่ลูกแล้ว
ครับ
สี่ สวัสดีครับต้องภูผาเมยนะครับวันนี้มีสาระความรู้มากับลุงเพลินเหมือนเดิมสวัสดีครับลุงเพลิน
ครับดีครับผม
ลุงเพลินมีเคล็ดลับดีๆทำให้ มะเขือออกลูกโตอวบ แข็งแรงไม่มีโรคนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ปลูกใส่กระถางกิ่งแทบหักจริงๆไม่ได้โกหกนะครับ
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเนี่ยลุงเพลินจะมีมีสูตรนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยนะครับปุ๋ยหมักไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกที่หมักเรียบร้อยนะครับ เราเราใส่นะครับทุกสิบห้าวันนะครับใส่รอบๆแล้วก็ฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนนะครับเร่งด่วนนะครับใช้ได้เลยนะครับ ไปดูขั้นตอนกันนะครับลุงเพลินจะพาไปดูนะครับกันขั้นตอนอุปกรณ์ที่เราทำปุ๋ยนะครับปุ๋ยง่ายนะครับไปดูกันนะครับ มาดูกันนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับง่ายๆนะครับ มีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ หนึ่งฝานะครับแล้วก็ผงชูรสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับยี่ห้อยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไข่หนึ่งลูกแล้วก็ จุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับ จุลินทรีย์เจ้าปลวกเราจะใช้นะครับ ใช้เยอะก็ได้นะครับใช้สามช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ มามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอานะครับ ใส่นะครับน้ำนะครับน้ำที่เราเตรียมไว้ห้าลิตรอ่าห้าลิตรลุงเพลินสามช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะ ที่เราพ่นนะครับ เราจะไปฉีดพ่นกันเลยสามช้อนโต๊ะ ใส่เลยสอง อีกช้อน สามพอ พอแล้วปิดฝา ถ้าถังใหญ่นะครับฉีดพ่นใหญ่กว่านี้ก็ใส่ สี่ห้าช้อนโต๊ะได้นะครับหกช้อนโต๊ะได้นะครับ นี่ครับไปฉีดพ่นเลย ทุกเจ็ดวันเราก็ฉีดสาม สามวันก็ฉีด ฉีดพ่นเราก็จะเห็นผลแบบนั้นเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ฉีดพ่นเลยนะครับ ฉีดที่ใบที่ใต้ใบนะครับ ฉีดให้หมดเลยนะครับ ฉีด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 ไปฉีดไปให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดลงที่ดินด้วยนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้บัวรดก็ได้นะครับใช้บัวรดฉีดพ่นเลยนะครับรดเลย อันนี้ใช้แบบฉีดก่อนนะครับ ใช้บัวรดฉีดพ่นลงดินเลยนะครับอันนี้เป็น ที่ฉีดนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ เป็นหัวฉีดนะครับ ก็ทำง่ายเหมือนกันนะครับ เราฉีดพ่นลงดินเลยนะครับ อีกต้นนะครับ อีกต้นนะครับทำอย่างนี้ทุก สามถึงเจ็ด วันก็ได้นะครับ สามวันก็ยิ่งดีนะครับ ฉีดพ่น จับลูกได้ดี เพราะเขามีสาร ช่วยจับลูก แล้วก็ลูกโตติดดอกติดผล สูตรมะเขือ ติดลูกดกอวบ จับลูกกิ่งแทบหักจริงๆก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจ ของท่านผู้จัดทำนะครับ กับลุงเพลินนี่นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับลุงเพลินครับ สวัสดีครับลุงเพลินครับ
สวัสดีครับ